ก็มีคำถามที่น่าสนใจคำถามหนึ่งถูกถามเข้ามานะครับว่าถ้าบังเอิญเรากำลังหนีน้ำท่วมกำลังหลบภัยอยู่ขึ้นไปอยู่ตามที่สูงหรือว่าตามหลังคาเนี่ย แล้วจู่ๆเนี่ยมี งูอาจจะเป็นงูจงอางตัวใหญ่เนี่ยเลื้อยขึ้นมาอยู่ด้วยบนหลังคาเพื่อหนีน้ำด้วยเนี่ย ช่วงเวลานั้นเนี่ยเราจะปฏิบัติตัวอย่างไร คือสถานการณ์แบบนี้ผมคิดว่าเป็นใครก็คงทำตัวไม่ถูก นะครับวันนี้เราจะมีการสาธิตนะครับว่าถ้าบังเอิญเราต้องมีการอยู่ร่วมกับงูจงอางขนาดใหญ่เนี่ย เราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรแล้วงูเขาจะมีพฤติกรรมแบบไหนนะครับถ้าพร้อมแล้ว รับชมได้เลยครับ ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ในการจำลองสถานการณ์นะครับ เวลาเราติดอยู่ในที่จำกัดนะครับ กับงูจงอางนะครับ คือการที่เราอธิบาย ตรงนี้เนี่ยหรือว่า ตั้งการสาธิตนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เห็นว่า บางครั้งเวลาเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดเนี่ย คุณก็อาจจะมีโอกาสอยู่ร่วมกับเขาได้ อย่างกรณีน้ำท่วมครับบางครั้งเนี่ย สัตว์พวกนี้เขาต้องการที่ที่ปลอดภัย เขาก็อาจจะขึ้นมาอยู่กับเราได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะอธิบายวิธีปฏิบัติตัวแล้วกันนะครับ โอเคครับทีมงานเราครับตื่นกันได้แล้วงูมาถึงตัวแล้ว นะครับ เนี่ยครับ คุณจะเห็นนะครับว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยก็ไม่อยากยุ่งกับเรานะฮะ เราต้องพยายามที่ รักษาระยะห่างนิดนึงนะครับ ถึงจะดู สงบแค่ไหนนะครับ แต่ยังไงก็ต้องรักษาระยะ นะครับ เมื่อใดก็ตามที่เรา ทำอะไรก็ตามที่เป็นการเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าถูกคุกคาม อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นในลักษณะการป้องกันตัวครับ เหมือนประมาณว่า อย่ามายุ่งกับฉันนะ ต่างคนต่างอยู่ได้หรือเปล่า คือในกรณีงูขนาดใหญ่อย่างจงอางเนี่ย บางทีถ้าเกิดว่าเขามีที่ไป เขาก็จะไปที่อื่นเลย แต่ถ้าเขาไม่มีเนี่ย เขาก็จะอยู่กับเรา นะครับ นะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่คุณไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ ทีมงานตื่นขึ้นได้แล้วครับ มาแล้ววงหลา เราต้องพยายามนิ่งๆนะฮะ นิ่งๆ นิ่งๆครับ นิ่งๆ อ๋อ เห็นไหมครับ การเคลื่อนไหวจะเป็นการกระตุ้นนะครับ ให้งูรู้สึกว่าถูกคุกคาม แล้วก็จะจู่โจมนะครับ เราถ้าเกิดเจอสถานการณ์แบบนี้หาอะไรก็ได้นะครับ มาเป็นเครื่องกำบังนะฮะ อาจจะเป็นหมอนเป็นอะไรก็ได้นะครับ คือเวลางูโจมตีเนี่ยเขาจะฉกนะครับ จุดที่อันตรายคือตรงบริเวณเขี้ยวพิษเขา นะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณตรงปากนะฮะ นะครับ พยายามนิ่งไว้นะฮะ นี่ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้าง น่ากังวลเป็นอย่างยิ่งครับ ตอนนี้นะครับเป็นช่วงนาทีที่ หวัดใจนะฮะ เมื่อใดก็ตามที่เรามีการเคลื่อนไหว นะครับ ลองดูเคลื่อนไหวครับ มันจะเป็นการทำให้งูรู้สึกว่าเขากำลังถูกคุกคามอะ เราต้องพยายามนิ่งครับ หาอะไรก็ได้มาเป็นเกราะกำบังนะครับ ถ้าเกิดว่างูจู่โจมเมื่อไหร่นะครับ ก็ สามารถที่จะ เอากันได้นะฮะ ชิวๆใช่ไหมครับพวก
ชิวๆครับ
นะครับ แล้วบางทีนะครับ วิธีการที่จะหลอกล่อความสนใจนะครับ ก็คือว่า ตัวเองเราต้องค่อยๆพยุงร่างกายขึ้น สวนทางกับทิศที่เราเอาของมาล่อ อ่ะ ลองดูครับ
ชิบหายแล้ว
ระวังนะครับ งูเขาก็กลัวเขาก็ถอยเห็นไหมฮะ นะครับ ต้องระวังฮะ นะครับ พอถ้าเกิดว่าเรานิ่งพอนะ เขาก็จะค่อยๆลดหัวลง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ไปในทิศทางที่เขาต้องการนะฮะ คือถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่อยากที่จะมาเสี่ยงอารมณ์เหมือนกันครับ พอได้ระยะปลอดภัยเราค่อยๆครับ ค่อยๆถอยไป ถอยไปช้าๆนะครับ นะครับ งูเขาก็ อยากจะหนีเหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ นี่ครับก็จะเป็นวิธีการปฏิบัติตัวนะฮะ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ปัจจัยในแต่ละเหตุการณ์มันแตกต่างกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราบอกคือแนวทางการปฏิบัติเท่านั้นเองครับ เวลาน้ำท่วมแล้วงูหนีเข้าบ้านนะครับ เราจะต้องมีวิธีปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ เดี๋ยวทางทีมวิทยากรของเรานะครับ จะทำหน้าที่ในเรื่องของการอธิบายการปฏิบัติตัวสำหรับคนทั่วไป แล้วก็ สาธิตวิธีการจัดการนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องพบงูชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีประมาณสามรูปแบบนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ เวลาน้ำท่วมนะครับ บางทีงูหลายๆชนิดนะครับ ก็อาจจะหนีน้ำขึ้นมานะครับ ในกรณีที่เป็นงูขนาดเล็กนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราพบเนี่ยเราอาจจะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ อย่าไปยุ่งกับเขา แต่ถ้าจำเป็นต้องไล่เขาไปนะครับ เราก็จะมีวิธีการปฏิบัติตัวง่ายๆแบบนี้ครับ ง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ที่มีทุกบ้านนะฮะ ก็อาจจะเป็นไม้กวาดนะครับ ที่ตักนะฮะ อาจจะพยายามกวาดใส่ที่ตัก ถ้าไม่มีที่ตักก็สามารถที่จะกวาดไล่เข้าไปได้ครับ บังคับทิศทาง นะครับ อ่ะลองเข้าที่ตักก่อน นี่ครับ ก็อาจจะ ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ กดได้นะครับ แล้วก็เอาไป ปล่อยอย่างที่ที่เหมาะสมนะฮะ ในกรณีที่เราไม่ค่อยมีอะไรนะครับ นอกจากไม้กวาดนะฮะ เราสามารถที่ใช้ไม้กวาดเนี่ยค่อยๆนะครับ กวาดเข้าไปอย่างทิศทางที่เราต้องการนะฮะ เนี่ยครับ กวาดไปเลยฮะ นั่นแหละครับ ในกรณีสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ ที่อาจจะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะ แล้วบังเอิญไปเจองูขนาดเล็กนะครับ เราสามารถหาสิ่งรอบกายนะครับ มาช่วยจับออกจากบ้านเรือนประชาชนได้ เช่นขวดนะฮะ เนี่ยครับ อ่ะเดี๋ยวทางวิทยากรเราจะทำการสาธิตให้ดูครับ นะครับ เราสามารถใช้อุปกรณ์ใกล้ตัวอย่างเช่นขวดนะฮะ ดูนะฮะ อาจจะใช้ไม้กวาดนะครับ พยายามควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็เอาขวดไปจ่ออย่างนี้นะฮะ บางทีบางตัวเขาไม่อยากเข้าก็ต้อง ใช้เทคนิคกันนิดนึงนะครับ อ่าโอเคคือถ้าเข้าไปสักระยะหนึ่งอ่ะเขาจะไม่ถอยแล้วนะฮะ แต่ระหว่างนี้ก็อาจจะต้องใช้ความพยายามหน่อย บางที พอได้จังหวะหนึ่งเขาจะเข้าของเขาเอง แบบนี้นะครับ คือเราอ่ะต้องใช้มือนะพยายามจับอยู่ตรงบริเวณก้นขวดนะเพื่อ ป้องกันอันตรายที่งูจะฉกมาถึงนะฮะ นะครับเราก็ใช้เนี่ยสะกิดนะครับ เข้าไป นะครับ สะกิดให้เขารู้สึกกังวลนะฮะเขาจะเข้าไปเอง นะครับหลังจากนั้นนะครับก็นะครับเนี่ยพยายามพยายามอย่าให้เขาออกนะ หยิบฝามาเอาช้อนข้างใต้ไปเลย แค่นี้ครับ โอเค ในกรณีงูที่มีขนาดกลางนะครับทางภาคใต้นี่ก็จะพบงูเห่าไทยเยอะมากนะครับแล้วก็ล่าสุดก็เป็นข่าวว่าเข้าไปบ้านนะครับแล้วก็ทางพี่ๆกู้ภัยต้องช่วยจับออกมานะครับ เราจะมาแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวนะครับเวลาต้องเผชิญหน้ากับงูเห่านะฮะ สมมุติว่าเราเดินนะครับไปพบงูเห่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการเจอกันในระยะประชิดนะครับ คือการเจองูเห่าในระยะนี้เนี่ย งูเห่าเขาจะมีพฤติกรรมในการชูคอป้องกันตัวแผ่แม่เบี้ยนะครับ เราห้ามขยับนะครับเพราะว่าการเคลื่อนไหวจะเป็นการกระตุ้นทำให้งูรู้สึกว่า เราอาจจะเป็นภัยนะครับพยายามนิ่งนะครับถ้างูรู้สึกไม่เป็นภัยเขาจะเลื้อยหนีไปเอง แต่กรณีที่งูไม่ไปไหนนะครับ ห้ามเราเคลื่อนไหวทางด้านข้างนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการกระตุ้นให้งูโจมตีนะฮะให้ค่อยๆถอยไปในแนวดิ่งช้าๆนะครับ นะครับค่อยๆถอยไป ช้าๆนะฮะ แบบนี้นะฮะ นะครับเมื่อได้ระยะประมาณสักสองเมตรนะครับเราสามารถที่จะ หันหลังหนีได้ทันทีนะครับ สำหรับพี่ๆกู้ภัยนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะครับแล้วบังเอิญนะไปเจองูเห่าแผ่แม่เบี้ยอยู่นะครับถ้าเกิดว่าท่านมีไม้ตะขอจับงู นะครับหรือถ้าไม่มีนะ หาไม้อะไรก็ได้นะครับมาดัดให้เป็นตะขอแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ใช้วิธีการดังนี้ครับเราจะใช้ความเป็นไม้ตะขอเนี่ยในเรื่องของการตักการเกี่ยวนะครับดูนะฮะ ก็จะเป็นวิธีนะครับการเกี่ยวนะเกี่ยวแล้วค่อยๆนะครับจับส่วนหางระวัง สวนนะครับระวังงูสวนทางหัวนะครับแล้วค่อยๆตักยกอีกทีหนึ่ง นะครับใส่ถังนะครับคือบางคนไม่มีถัง ก็อาจจะเป็นกระสอบนะครับแต่ว่ามันก็จะทำงานยากนิดนึงแต่ถ้ามีถังเนี่ยเราก็ตักใส่มันก็จะง่ายครับ คือวิธีนี้อาจที่จะต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีทักษะนิดนึงนะครับก็จะเป็นทางเลือกอีกวิธีหนึ่ง และนี่นะครับก็จะเป็นงูขนาดใหญ่ซึ่งเป็นงูพิษด้วยนะครับ พระเอกของเรานะครับ พี่บองหลาฮะ ทางภาคใต้ประเทศไทยนะครับ ก็จะมีงูจงอางใต้นะครับ ที่เรียกว่าบองหลานะครับ ซึ่งพอเกิดน้ำท่วมเนี่ยงูหลายตัวก็ว่ายหนีน้ำนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะพยายามหนีน้ำขึ้นไปซ่อนตามบ้านเรือนของประชาชนนะครับ ซึ่งถ้าใครเจอนี่ก็ถือว่าอาจจะ โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่างูจงอางใต้เนี่ยก็อาจจะมีพฤติกรรมในเรื่องของความก้าวร้าวในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปยุ่งเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกกลัวเรานะครับ คิดว่าเราจะมาทำลาย แล้วก็อาจจะมีการโจมตีเราได้ นะครับ สมมุติว่าเราเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยไปเจองูจงอาง ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในระยะประมาณสองเมตรนะ หรือ งูอาจจะอยู่ในอาการที่นิ่งเฉยอยู่นะครับ ให้เราถอยได้เลยเหมือนกันเลยฮะ ถอยเลย นะครับ เราก็จะไม่มีอันตราย นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าบังเอิญนะเราไปเจองูจงอางในระยะใกล้นะฮะ บางทีเนี่ยการเคลื่อนไหวเห็นไหมครับ การเคลื่อนไหวจะเป็นการกระตุ้นให้มันรู้สึกว่ากำลังถูกคุกคามครับ ให้เราพยายามนิ่งก่อนนะฮะ นิ่ง นะครับ เหมือนกันเลยครับ ทำแบบงูเห่าเลยนะครับ ค่อยๆถอยตรงไปช้าๆนะครับ ด้านหลังนะครับ อย่างนี้นะ พอได้ระยะที่เหมาะสมก็อาจจะไปแจ้งใครก็ได้นะครับ กรณีนะครับ ถ้าเป็นพี่ๆอาสาสมัครนะครับ ถ้าจำเป็นที่จะต้องมาจัดการนะครับ งูจงอางนะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์ก็คือบ่วง ถ้าไม่มีก็หาท่อ พี วี ซี เนี่ยมาร้อยเชือกนะฮะ แล้วก็ต้องมีเป็นทีมงานเป็นบัดดี้ครับ ก็คือว่าต้องมีคนล่อหน้าคนหนึ่งนะครับ คนข้างหลังนะ ค่อยๆใช้บ่วงนะครับ คล้อง ไปด้านหน้านะครับ แบบนี้นะครับ เราจะไม่คล้องตรงข้อต่อพอดีนะ เพราะว่าเวลาเข้าข้อต่อคอเนี่ย งูมันจะดิ้นแรงมากๆ ให้เลยมาหน่อยนะครับ สักประมาณฝ่ามือหนึ่ง นะครับ แล้วก็หาไม้อะไรก็ได้นะครับ มากดหัว เข้าทางด้านหลังนะครับ เราจะไม่เข้าทางด้านหน้า นะครับ กดแบบนี้นะฮะ แล้วก็จับคอแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆใช้บ่วงนะครับ ค่อยๆดึงออกจากทางด้านหลังนะฮะ แบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นวิธีการในเรื่องของการ จับงูจงอางขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเราไม่ควรใช้บ่วงไปคล้องคองูแล้วชูนะครับ เพราะว่างูเนี่ยมันจะรู้สึกอึดอัดแล้วมันจะดิ้น เคยมีนะครับ คนใช้บ่วงไปคล้องคองูจงอางนะครับ แล้วก็จับชูขึ้นแบบที่เราเห็นในภาพข่าวนะครับ ซึ่ง งูเนี่ยพอถูกคล้องคอแล้วก็ถูกแขวนไว้แบบนั้นเนี่ย เขารู้สึกทรมาน เขารู้สึกเจ็บปวดครับ เขาก็เลยดิ้นแล้วก็บิด พอบิดแล้วเนี่ย จังหวะที่เขามีแรงเยอะมากเนี่ย เขาก็บิดจนหลุดเลยนะฮะ พอหลุดปุ๊บ คนที่คล้องอยู่เนี่ยเกือบถูกกัดครับ ก็ยังโชคดีนะครับ ที่ตอนนั้นเขี้ยวเนี่ยแค่ถากๆไป ดังนั้นนะครับ อย่าเอาบ่วงคล้องแล้วก็โชว์ขึ้นนะครับ มันทรมานงูแล้วก็อาจจะอันตรายต่อเราด้วย และนี่ก็จะเป็นวิธีการปฏิบัติตัวง่ายๆนะครับสำหรับชาวบ้านทั่วไปแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ ถ้าเกิดเจองูนะครับ ก็มีวิธีการจับในลักษณะนี้ สามารถนำไปใช้ในสถานการณ์จริงได้ครับ